สวัสดีค่ะวันนี้หนูจะพาทุกคนไปรู้จักกับสถานที่พิเศษในจังหวัดระยอง
สวัสดีค่ะ
นั่นก็คือ ป่าชายเลนพระเจดีย์กลางน้ำ
หรือที่เรียกว่าอัญมณีแห่งเดียวในเมืองระยอง
แล้ววันนี้พวกเราจะพาทุกคนไปดู
พระเจดีย์แห่งนี้มีประวัติศาสตร์อันยาวนานกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ สี่ เมื่อปี พศสองพันสี่ร้อยสิบหก
Wow.
เป็นเจดีย์ทรงระฆังสูง สิบ เมตร ตั้งอยู่กลางแม่น้ำระยอง เพื่อเป็นสัญญาณบอกว่าถึงเมืองระยองแล้วจ้า
และบริเวณรอบๆเจดีย์กลางน้ำแห่งนี้ก็ยังถูกรายล้อมไปด้วยป่าชายเลนขนาดใหญ่ ซึ่งมีพื้นที่กว่า
ห้าร้อยไร่
เป็นแหล่งที่อุดมสมบูรณ์ เป็นที่อยู่ของต้นไม้และสัตว์เล็กๆ และที่สำคัญยังตั้งอยู่บริเวณใจกลางเมืองของจังหวัดระยองอีกด้วย
ที่ป่าชายเลนของเราสวยงามและอุดมสมบูรณ์ได้ขนาดนี้ เป็นเพราะความร่วมมือจากพี่ๆชาวชุมชน หน่วยงานราชการ และโรงไฟฟ้า บี แอล ซี พี ที่สนับสนุนดูแลรักษาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จนถึงปัจจุบันค่ะ
และนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศของพี่ๆ บี แอล ซี พี ที่ช่วยร่วมกันปลูกป่าชายเลน เพื่อพัฒนาฟื้นฟูป่าชายเลนพระเจดีย์กลางน้ำ วันนี้พวกเราได้มีโอกาสมาท่องเที่ยวและเก็บภาพบรรยากาศที่ป่าชายเลนพระเจดีย์กลางน้ำที่มีความอุดมสมบูรณ์ทั้งพันไม้และสัตว์ต่างๆ พร้อมทั้งศึกษาความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับป่าชายเลนที่ศูนย์การเรียนรู้พระเจดีย์กลางน้ำ
ถ้าพี่ๆอยากมาเที่ยวชมความสวยงามของป่าชายเลนพระเจดีย์กลางน้ำ
ก็แวะมาที่ศูนย์การเรียนรู้ของเราได้เลยนะ
รับรองว่าจะได้รับความรู้และความประทับใจกลับไปแน่นอน